เดี๋ยวกูอาจจะชิวๆด้วยว่ะ เชโด บอกแล้ว กูนัดเลย โย่สวัสดีวันที่2คลิป2ยังอยู่กำแพงเพชรนะ สวัสดีครับพี่จักร
มาแล้วรายการมาครับสวัสดีครับก็วันนี้มาทัวร์ spot นะครับ
ออกสปอร์ต อ๋อเป็นไงครับพี่
นี่คนไกด์นำพาพื้นที่ ไกด์นำพามาเล่นสเก็ตครับนี่ครับ
มาจากทีมอะไรพี่จักรอันนี้ในนาม
เด็กครับเด็กกับเซคัน
เยดโด ไปติดตามได้นะมีเพจมีอะไรพี่
มีครับ DREG สเก็ตบอร์ดแล้วก็เซคันสเก็ตบอร์ดครับผมฝากติดตามด้วย
ครับผม ครับ บอสมาเองนะเดี๋ยวไปดูดีกว่าแก๊งๆมาเล่นสปอร์ตนะ เดี๋ยวกูอาจจะชิวๆด้วยว่ะ เชโด
คือมึงแบบดึงไหลดึงลงแบบโอ้โหบ้าบอ ดึงลงแบบดีจัดอะ
หามุมได้ไหม
โอ้ยขออีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างเงาไอ้สัตว์ มาดูสเก็ตแล้วก็ดูกูมั่ง Rolls Channel นัทโร ไหนโอเป็นตากล้อง
ย่า
ทีเดียวทีสองทีพอ
180ลงน้ำมาเนี่ย
เซิร์ฟเซิร์ฟนี่เซิร์ฟเซิร์ฟ
เอาอีกเอาอีก
เฮีย
จะบอกให้ว่าเมื่อกี้มันมองไม่เห็นไง
เป็นไงครับน้องๆ
กล้องตามไม่ทันมองไม่เห็นหรอกพี่เมื่อกี้เอาใหม่
อ่อยจัด
ไปไหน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  ไปไหน อุ้ย flip out
แม่งติดตรงรอยแตก
มาแล้วมาแล้ว และฉันไม่เคยร้องเพลง โดนอะไรครับ
จุกข้างใน
โอ้ย
ถอดเลยไม่ต่อถอดเลย
เฮ้ยมึงฝากซื้อน้ำแข็งทันปะวะ
เล่นมาพริกอีกแล้ว
เผ็ดปะวะเผ็ดปะวะ
อุ้ยเผ็ดจี๊ดเลย
50 กิน flip out
ไม่น่าเล่นเลย
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยโอ้โห ก็กูนัดโลครับ
อันนี้ เฮ้ยใครนะ
อยู่กับเซกันนะฮะแล้วก็เด็กฮะรู้จักอ่ะ เฮ้ยเหนื่อยเฮีย กูบอกแล้ว กูนัดโลไอ้สัตว์ โคตรเท่อะ ก็รอให้อะ เฮ้เป็นไง นัดโล X เซกัน X เด็กอะ X 9กีฬายุ X ไอชัย
ไม่ใช่
ธนาวัฒน์
ก้าวจิรายุ ก้าวชัชพล
เจ็ดเดอ ดึง
นิดนึง
นิดนึง
ไป
และเพชรนภัส
เพชรยอมครับ สวัสดีครับ
พร้อม
ช่องกับเพชรนภัสอีกแล้วนะครับ
ยอม
เพชรสัตว์เอ้ย แม่งฝากทุกช่องเลย
ฝากไอ้นี่ด้วย
เฮ้ยตากล้อง
เออ
อะไรอ่ะ
คิดไม่ทันวะ
ฝากแฟนฉันด้วย
เอ้ยขอบคุณมากเว้ยแก๊ง ก็วันนี้มาชิวๆกับแก๊งสเก็ตบอร์ดเนาะแก๊งพี่จักรเด็กแอนด์เซกัน ก็ตามนั้นขอบคุณมากเต้ยเจอกันเพื่อน
ตามนู้นอ่ะไปแล้วเหรอจบอันนี้
ก็ปิดกล้องไง
คือจบแล้วไม่
พอแล้ว
โอ้โห
เยี่ยเมียมันแดงไรสัตว์ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะ Rolls Channel เซียแก๊ง love love
พี่นัทหัวโต๊ะเลยพี่ ครอบครัวโดมินิก
พี่เลี้ยงผมด้วยนะครับผม
ครอบครัวโดมินิก
ครอบครัวโดมินิกนี่ครอบครัวเราใหญ่นะฟาสเก้าฟาสเก้าโดมินิก นี่ฟาส10
ห้ามถ่ายนะครับตรงนี้ห้าม
สวัสดีพี่วิน
เออต้อง
ขอโทษพี่
เดี๋ยว
หัวจ่ายพามาเลี้ยงข้าว
เข้าห้องน้ำอีกกี่คนอ่ะ ไอจูนั่งนี้ก็ได้
เราเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ